ชุด Godzilla ทำมาจากอะไร ถ้าคุณตอบว่ายางก็ถูกแค่ครึ่งเดียว และอีกครึ่งหนึ่งนั้นอาจทำให้คุณนั้นอึ้งไปเลยนะครับ ตามคำบอกเล่าของฮารุโอะ นากาจิมะ นักแสดงในชุดยาง Godzilla ตัวแรก ชุด Godzilla ตัวแรกสุดเนี่ยไม่ได้ทำมาจากยาง แต่ทำมาจากปูนซีเมนต์สำเร็จรูป ปูนเนี่ยนะ เพราะว่าในยุคหลังสงครามญี่ปุ่นเนี่ยวัสดุอย่างยางหรือลาเท็กซ์นั้นขาดแคลนและหายากมาก ทีมงานเลยต้องใช้วัสดุก่อสร้างเนี่ยมาสร้างแทน ผลลัพธ์ก็คือชุดมันโคตรหนักและแข็งโป๊กจนแทบขยับไม่ได้ มันคือฝันร้ายของนักแสดง ปูนซีเมนต์มันจะขยับยังไงวะ ทีมงานเลยต้องสร้างชุดที่สองขึ้นมาใหม่ คราวนี้ใช้พลาสติกโพลิเมอร์เหลว ที่เบาและยืดหยุ่นกว่า และนี่คือชุดหลักที่เราเห็นในหนังส่วนใหญ่ แล้วชุดปูนซีเมนต์ตัวแรกล่ะ พวกเขาก็ไม่ได้ทิ้งไปเฉยๆนะครับ แต่เขาเอามาผ่าครึ่ง และนำเอาส่วนขาของชุดปูนซีเมนต์ตัวแรก มาใช้ในฉาก close up ของเท้า Godzilla ที่กำลังกระทืบเท้าและทำลายเมือง ดังนั้นครั้งหน้าที่คุณเห็นฉากนี้เนี่ยจำไว้เลยว่าร่างกายอาจจะเป็นพลาสติก แต่เท้าที่บดขยี้ทุกอย่างนั้น คือปูนซีเมนต์ของจริง นึกภาพการขยับดิ น่าจะทรมานทรกรรมมากๆนะครับ